สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review Pro วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยานพาหนะที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้นที่สุดของปีหน้า นั่นก็คือ 2026 Honda Gold Wing Trike Motorhome รุ่นใหม่ล่าสุดนี่ไม่ใช่แค่ทัวริงไซทั่วไป และไม่ใช่เพียงมอเตอร์โฮมขนาดจิ๋ว แต่มันคือการผสมผสานโลกของมอเตอร์ไซค์ทัวริง ระบบ 3 ล้อที่ให้ความมั่นคงและความสะดวกสบายแบบ RV เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว Honda ได้สร้างยานพาหนะที่พร้อมพาคุณออกเดินทางได้ไกลขึ้น สบายขึ้นและอิสระมากว่าที่เคยเรามาดูรายละเอียดภายนอกภายในสมรรถนะและราคาไปพร้อมกันเลย สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้เมื่อเดินเข้าใกล้ Honda Gold Wing Trike Motorhome 2026 คือดีไซน์ที่โดดเด่นและทรงพลัง Honda ได้ยกระดับ DNA ของ Gold Wing ให้มีมิติที่กว้างขึ้นหน้าตาที่ดุดันขึ้นและดูทันสมัยอย่างชัดเจนชุดไฟหน้าเลดคู่ดีไซน์ใหม่คมชัดขึ้นให้แสงสว่างมากกว่าเดิมและยังเป็นระบบไฟแบบเลี้ยวตามโค้ง เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้ดีขึ้นในเวลากลางคืนหรือขณะเลี้ยวบนทางเขา ด้านข้างตัวรถมีครีบล้อทรงสปอร์ตที่ต่อเนื่องไปจนถึงโมดูลมอเตอร์โฮมด้านหลังทำให้ไซคันนี้ดูลู่ลมและมีความเป็นพรีเมียมอย่างมาก Honda ไม่ได้ต้องการให้มันดูใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่ต้องให้มันวิ่งผ่านลมได้ดีและให้ความมั่นคงสูงแม้ใช้ความเร็ว ในส่วนของมอเตอร์โฮมด้านหลังตัวถังผลิตจากไฟเบอร์กลาสและอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ช่วยลดแรงต้านลมได้ประมาณ 9%เมื่อเทียบกับเวอร์ชั่นก่อนหน้า มีหน้าต่างด้านข้างดีไซน์เรียบหรู แถบโซลาร์เซลล์บนหลังคาและประตูท้ายแบบเปิดขึ้นด้านบนเพื่อความสะดวกในการเข้าถึงพื้นที่ภายใน ไฟท้ายแบบเลดแถบยาวถูกออกแบบใหม่ให้ยาวและสว่างมากขึ้นทำให้มองเห็นได้ชัดบนถนนไกลๆล้อหน้า 17 นิ้วและล้อหลังคู่ 18 นิ้วมาพร้อมยางทัวริงเกาะถนนดีเยี่ยม เหมาะกับทั้งทางเรียบและทางชัน ต่อมาเรามาดูภายในกันซึ่งถือเป็นจุดที่ทำให้ยานพาหนะคันนี้โดดเด่นที่สุด Honda ออกแบบให้พื้นที่ด้านหลังเป็นมอเตอร์โฮมขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานได้จริง เมื่อเข้าไปด้านในคุณจะพบกับพื้นที่ที่ดูพรีเมียมเกินตัว ห้องโดยสารด้านหลังมาพร้อมโซฟาแบบปรับเป็นเตียงได้ จะเลือกแบบเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ก็ได้ตามการจัดวาง แผ่นรองทำจากโฟมคุณภาพสูงหุ้มผ้ากันชื้น นั่งหรือเอนนอนสบายแม้เดินทางหลายวัน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเดินทางเดี่ยวหรือคู่รักสายแคมป์ที่ต้องการความสะดวกโดยไม่ต้องใช้ RV ขนาดใหญ่ ภายในมีไฟเลดแบบนุ่มสบายตาลิ้นชักและช่องเก็บของหลายตำแหน่ง และพื้นที่ครัวขนาดเล็กที่มีเตาไฟฟ้าแบบพับได้ อ่างล้างจานพร้อมปั๊มน้ำและลิ้นชักตู้เย็นขนาดกระทัดรัด ด้านข้างมาพร้อมชั้นวางแบบโมดูลาร์และโต๊ะเลื่อนที่สามารถดึงออกมาใช้ทำงานหรือทานอาหารได้ หลังคามีระบบพัดลมและออปชั่นชุดปรับอากาศขนาดเล็กที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิระหว่างเดินทางได้ มีหน้าจอควบคุมระบบต่างๆ เช่นไฟภายในหรือสถานะแบตเตอรี่โซล่าให้ใช้งานอย่างสะดวก ส่วนพื้นที่ผู้ขับขี่ด้านหน้ายังคงความเป็นโกลด์วิงระดับหรูอย่างเต็มที่เบาะหนังปรับสรีระมาพร้อมระบบทำความร้อนและทำความเย็น ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล แผงคอนโซลด้านหน้าเป็นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางและบลูทูธลำโพงได้รับการอัปเกรดให้เสียงคมชัดและทรงพลังแม้ใช้ความเร็วสูง Honda ยังจัดเต็มเทคโนโลยีความปลอดภัยและช่วยขับขี่ เช่น Traction Control Hill Assist ระบบช่วยทรงตัวความเร็วต่ำและโหมดทัวริงกึ่งอัตโนมัติที่ช่วยประคองรถให้วิ่งนิ่งบนทางไกล ลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่นอกจากนี้ยังมีเบรกมือไฟฟ้าระบบกันสะเทือนปรับใหม่ให้ซับแรงได้ดีขึ้น ทำให้การควบคุมและความนุ่มนวลเหนือกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านสมรรถนะ Honda ยังคงใช้หัวใจหลักของ Goldwing คือเครื่องยนต์ 1,833 ซีซีแบบ 6 สูบนอน แต่มีการปรับปรุงในระบบจ่ายเชื้อเพลิง การระบายความร้อนและให้แรงม้าและแรงบิดดีขึ้นคุณจะได้กำลังประมาณ 125 แรงม้าและแรงบิดราว ซึ่งเพียงพออย่างยิ่งสำหรับไซที่มีน้ำหนักบรรทุกพร้อมมอเตอร์โฮม การไต่เขาการวิ่งไกลและการรับน้ำหนักสัมภาระต่างๆทำได้สบายมาก ระบบเกียร์ DCT 7 สปีดรุ่นปรับปรุงใหม่ยังให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือบนทางไกล รถจะปรับจังหวะตามสไตล์การขับได้อย่างเหมาะสม การควบคุมโดยรวมดีขึ้นมากด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone และระบบกันสะเทือนหลังแบบอิสระ ช่วยให้การทรงตัวมีความมั่นคงสูง แม้จะบรรทุกเต็มที่ก็ตาม แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่แต่น้ำมันก็ยังประหยัดอย่างน่าประทับใจ ด้วยตัวถังลู่ลมและเครื่องยนต์จูนใหม่ ใช้น้ำมันเฉลี่ยประมาณ 16-18 กิโลเมตร ลิตรทำให้ขับทางไกลได้หลายร้อยกิโลเมตรก่อนต้องเติมเชื้อเพลิง แอร์แล้วก็มาถึงเรื่องราคา Honda ตั้งราคาไว้ในระดับพรีเมียมแต่ยังคงความคุ้มค่า รุ่นพื้นฐานคาดว่าจะเริ่มประมาณ 48,000 ถึง 52,000 ดอลลาร์ หากเลือกออปชั่นอย่างแผงโซล่าเต็มระบบ ชุดปรับอากาศ หรือระบบเสียงพรีเมียมราคาสูงสุดอาจแตะ 58,000 ถึง 62,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มมากเพราะมันแทนที่ได้ทั้งรถทัวริงระดับหรูและ RV ขนาดเล็กในคันเดียว เมื่อคิดถึงค่าประหยัดน้ำมัน ความสะดวกในการบำรุงรักษาความคล่องตัวในการจอดและอิสระในการเดินทาง Honda Gold Wing Trike Motorhome 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่มีคุณค่ามาก เหมาะสำหรับนักเดินทางไกลผู้เกษียณนักท่องเที่ยวสายโรดทริปหรือคู่รักนักผจญภัยที่ต้องการยานพาหนะที่ให้อิสระสูงสุด ทั้งหมดนี้ทำให้ Honda Gold Wing Trike Motorhome 2026 กลายเป็นหนึ่งในยานยนต์สายทัวริงที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ มันผสานความหรูหราความแรงและการใช้ชีวิตแบบแคมป์เข้าไว้ด้วยกันอย่างไม่มีใครเหมือน หากคุณเป็นคนรักการเดินทางนี่คือยานพาหนะที่ควรค่าแก่การพิจารณาอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับชม Auto Review Pro อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า